ต้องบอกเลยว่า
โอ้โห เยี่ยมมันเลิศมากเลยค่ะเพราะว่าเพราะว่า
แซ่บเนาะ
เป็นเรียกว่าเลิศอะชอบชอบโดยเฉพาะตอนสุดท้ายเลย
คือมันครบรสเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบเพลงเพราะมุก
ในเรื่องตลกอะเรียกได้ว่าขำตลอดเรื่องเลยทีเดียว
ตลกใช่ เนาะเป็นแฟนเจแฟตเลย
นะคะ ใช่นะคะแฟตเอมี่กันเลยทีเดียว
เนาะยังไงก็อยากให้ทุกคนมาลองมา
นะคะ
แซบกับพวกเราเนาะมามาชมเนาะภาพนี้
ใช่นะคะกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเรื่อง Pitch Perfect ภาคสองแล้วนะคะยังไงก็บางคนอาจจะเอ๊ะไม่ได้ดูภาคแรกแล้วจะดูรู้เรื่องหรอ
มันค่ะไม่ใช่
สนุกค่ะไม่ว่าจะไปดูภาคแรกแล้วเป็นแฟนมาต่อดูภาคสองนะหรือว่าจะไม่เคยดูมาก่อนแต่มาดูภาคสองบอกเลยว่าแซ่บจริงค่ะดูแล้วต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เยี่ยม
ค่ะก็ หลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าประทับใจมากเลยค่ะ รู้สึกไม่ผิดหวังเลยที่รอภาคสองมานะคะ ก็อยากจะฝากทุกๆคนที่อ่ากำลังจะมาดูหนังเรื่องนี้นะคะ อยากให้มาดูแบบ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ถึงแม้ว่ายังไม่ได้ดูภาคหนึ่งก็เถอะนะคะ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะ มาดูหนังเรื่องนี้กันยิ่งใครชอบดนตรีหรือชอบร้องเพลงอยู่แล้วก็ยิ่งต้องมาดูห้ามพลาดเลยนะคะ
ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ อย่าพลาดชมเลยภาพยนตร์ Pitch Perfect สอง นะคะ เพราะว่าภาคนี้เนี่ยก็มี soundtrack เพราะๆเหมือนเดิม แล้วก็เข้มข้นกว่าภาคที่ หนึ่ง แน่นอน เพราะว่าคราวนี้เบคก้านะคะ กลับมาพร้อมกับกองทัพเพื่อนๆ มาร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังนะคะ แล้วก็เจ๋งกว่าเดิมแน่นอน ไปดูกัน ห้ามลืมนะ
All right, come on in. Let's do this face-off style. Okay, let's take a look, see what your final category is. nineties hip hop jam. Okay, y'all, take a second to think about it. Time's up, go.
This is how we do it.
I'm kinda bust, and it's all because
This is how we do it.
South Central does it like nobody does.
This is how we do it.
To all my neighbors, you got much flavor.
This is how we do it.
Let's
Girls, you know you better watch out. Some guys, some guys are only about that thing, that thing, that thing.
That girl is poison. Never trust a big button smile. That girl is poison.
Here we go, yo. Here we go, yo. So what, so what, so what's the scenario? Here we go, yo. Here we go, yo. So what, so what, so what's the scenario?
Who run the world? Girls. We run this mother. Girl. Girls.